2 นายกลาวและไทยออกมาประกาศเลยนะครับ พร้อมๆกันครับ โดยไม่ได้นัดหมาย สบายดี สวัสดีครับ เกิดกับเรื่องโควิดเนี่ยแหละครับมันมีความตึงเครียดที่มากขึ้นนะครับ ก็เลยออกมาประกาศให้ผู้คนเนี่ยได้รับรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ทางไทยเนี่ยก็ออกมาประกาศว่าจะทำอะไรบ้าง ส่วนของลาวเนี่ยออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับว่าจะดำเนินการอะไรต่อไป ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีความเหมือนและความแตกต่างเนี่ยกันยังไงนะฮะ เราคงมาดูนะครับไทยบอกว่ายังไง และลาวออกบอกว่ายังไง แล้วลาวมีออกมาเป็นข้อๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ในสิ่งที่เหมือนกันคือสองนายกเนี่ยออกมาบอกว่าสถานการณ์โลกณตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีเชื้อโรคระบาดของโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ลุกลามไปทั่วโลก ซึ่งถ้าเกิดมองออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อมนุษยชนเนี่ยเกือบถึงต้อง 80 ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบ 2 ล้านคนนะฮะ และขณะเดียวกันเนี่ยก็นายกทั้งสองท่านก็ได้บอกนะครับ ข้างนอกเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยได้เกิดเชื้อโรคโควิด -19 กลายพันธุ์ ซึ่งมันส่งผลทำให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ติดต่อได้ง่ายขึ้น มีผลวิจัยออกมาว่าเชื้อโรคตัวนี้มันติดง่ายขึ้นก็จริงนะครับ มันกลายพันธุ์ทุกวันครับไม่ต้องห่วง แต่ว่าการกลายพันธุ์ของมันเนี่ยมันทำให้มันมีขาตัวเล็กของมันเนี่ยที่อยู่ตรงวงกลมของมันแล้วจะมีขาเล็กเนี่ยมันมีการยึดเหนี่ยวได้ง่ายขึ้น การที่มันติดเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ติดง่ายขึ้น แต่ความอันตรายของมันเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าสถิติของทางด้านอังกฤษเนี่ยเขาจดออกมาว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยยังเท่าเดิมไม่ได้มีอัตราที่สูงขึ้นนะฮะคงเป็นเรื่องยังไม่ต้องวิตกและตกใจกันนะครับ ทั้งไทยเองกับลาวเองเนี่ยก็พูดเหมือนกันก็คือการนำพาคนเข้าประเทศครับก็ต้องเข้มงวดกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้อนี้เหมือนกันก็คือตรงที่ไทยกับลาวเองอยู่ชิดติดกัน แล้วก็มีขอบชายแดนอยู่ใกล้ๆกัน เราติดกับเมียนมา เมียนมาติดกับไทย ไทยติดกับลาว ลาวติดกับเวียดนาม ติดกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบรั้วรอบบ้านของเราเนี่ยถ้าเกิดมีใครติดขึ้นมาแล้วกำลังระบาดขึ้นมาก็ต้องระวัง คล้ายๆกับจังหวัดครับ ถ้าเกิดติดจังหวัดก็ต้องปิดจังหวัด ถ้าเป็นหมู่บ้านนั้นติดก็ต้องปิดหมู่บ้านใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นประเทศครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้านำออกของคนเนี่ยก็จะเข้มงวดมากๆครับ เข้มงวดถึงด้านการเข้าออกสนามบินรถไฟเรือช่องทางธรรมชาติของลาวเนี่ยบอกออกมาเป็นกฎข้อๆเลยนะครับ ของไทยยังบอกว่าจะเข้มงวดขึ้น เพิ่มมาตรการในพื้นที่ให้สูงขึ้น หมายถึงระวังมากขึ้นนะฮะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็พูดเหมือนกันก็คือต้องระวังให้สูงขึ้นนะฮะ ประกาศปีใหม่อาจยกเลิกนะครับ ของลาวเนี่ยได้ออกมาแล้วว่าประกาศยกเลิกนะฮะ แต่ของไทยเนี่ยขอประชุมอีกวัน2วันแล้วออกมาบอก ทั้งนี้ทั้งนั้นของไทยเองก็คงจะทราบดีกันอยู่ว่ามันเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยเกี่ยวกับเรื่องปากท้องเกี่ยวกับเรื่องผู้ประกอบการด้วยนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่าอีก 2-3 วันในการประชุมกันออกมาเนี่ยสถานการณ์อีก 2 วันไม่ดีขึ้นผมก็เชื่อว่าอาจจะไม่มีงานปีใหม่ครับ ดูที่เมืองนอกนะครับที่เยอรมนี เขาประกาศออกมาแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าคริสต์มาสหรือปีใหม่ในครอบครัวนะครับพบกันได้ไม่เกิน4คนครับนี่หนักกว่าเรานะครับถ้าเราไม่มีงานปีใหม่เราอยู่ในบ้าน6คน10คนก็ยังได้นะครับเพราะนั่นคือครอบครัวในบางประเทศอย่างเมื่อกี้ที่บอกครับในบางประเทศคือแย่กว่าเราอีกก็คือปิดร้านปิดบ้านปิดเมืองปิดทางเข้าออกแม้แต่ที่ยุโรปบางประเทศตอนนี้ก็คือไม่ส่งสินค้าเข้าออกเลยนะครับปิดเมืองโดยที่ไม่สามารถที่จะเอาสินค้าออกและเข้าได้เลยนะฮะแล้วก็ออกมาคล้ายๆกันครับก็คือว่าเพียงคนไม่กี่คนที่เห็นแก่ตัวทำให้ระบบเนี่ยแย่จริงๆแล้วระบบเราดีทั้งไทยและลาวทั้งเวียดนามกัมพูชา ทั้งภาคพื้นเนี่ยดีหมด แต่สิ่งที่ทำให้ระบบมันแย่ก็คือคนเพียงไม่กี่คนที่เห็นแก่ตัวลักลอบเข้ามาทางไทยออกมาครับว่าจะดำเนินลงโทษผู้นำพาขบวนการที่ทำผิดกฎหมายอย่างสูงสุดเพื่อให้ขบวนการนี้หมดไปทางการลาวก็เหมือนกันก็ออกมาบอกว่าเข้มงวดและกวดขัน ทางด้านพวกแนวชายแดนแนวธรรมชาตินะครับเดี๋ยวก็คงลองมาดูว่าเป็นข้อๆของลาวเนี่ยจะบอกว่ายังไงบ้าง และสิ่งที่เหมือนกันอีกข้อหนึ่งก็คือพยายามหาวัคซีนให้ได้เร็วที่สุด2ข้อนี้ทางลาวเองก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนไทยเองก็พูดอย่างชัดเจนเหมือนกันว่าออกมาได้ยังไงนะฮะไทยเองเนี่ยได้จากแอสตราเซเนกา26 ล้านโดสนะครับแล้วก็ออกจากโควัคก็คือองค์การอนามัยโลกนะครับอีกประมาณ26 ล้านโดสในส่วนของทางการลาวเองเมื่อประมาณสัก 3-4 วันก่อนเนี่ย ก็ได้ออกมาเรื่องเจรจากับวัคซีนของประเทศอังกฤษทางลาวเองก็จะมีสัมพันธไมตรีกับจีนและก็รัสเซียซึ่งทางการลาวเองก็ยังคงหาวัคซีนให้กับประชาชนของเขาได้มากที่สุดแต่ของลาวเนี่ย7ล้านคนเนี่ยต้องการที่14ล้านโดส แต่ถ้าเกิดของไทย70ล้านคนเนี่ยต้องการถึง140ล้านโดสครับ เพราะว่า1คนต่อ2โดส ลองมาดูครับว่า ของลาวเนี่ยมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะฮะผมขอรวบรวมนะครับอย่างข้อที่1ยังคงมาตรการเฉพาะกิจนะครับของมาตรานี้ของเดือนเมษาของเดือนพฤษภาเนี่ยติดต่อกันอยู่นะฮะก็คืออย่างที่รู้กันก็คือครับก็คือการปิดด่านสากลประเพณีการเข้าออกนะฮะการวีซ่ายังคงปิดอยู่นะครับ ข้อที่2คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามดังนี้ก็คือ 1. โจกการอนุญาตให้พลเมืองที่อยู่บรรดาประเทศที่มีการระบาดในชุมชนของโควิด -19 เข้าประเทศเฮา 2. สืบต่อปิดด่านประเพณีและด่านท้องถิ่น ข้อนี้ก็คือไม่อนุญาตให้พลเมือง ผมว่ารวมๆเลยนะครับ พลเมืองที่มาจาก ประเทศที่มีระบาดในชุมชน หมายความว่ารวมถึงไทยด้วย เพราะว่าไทยตอนนี้มีการระบาดของชุมชน มาตรการของเราอาจจะตอนนี้อาจจะแบบปิดมากขึ้น อย่างเช่นสมมติมีกัมพูชาหรือเวียดนามหรือเมียนมา มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงพวกนี้ก็คงไม่อนุญาตนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้คือข้อ 2 ก็คือปิดด่านประเพณีและด่านท้องถิ่นก็ยังปิดอยู่นะครับ 3 คือสืบต่อยุติการเปิดให้เที่ยวบินเหมาลำมาจากต่างประเทศในระยะนี้ นอกจากมีความจำเป็นแท้ๆแต่ต้องได้ขออนุญาตทุกครั้งทุกครั้งไปนะฮะนั่นคือก่อนหน้านี้ครับมีเที่ยวบินเหมาลำเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ จะมีบางกอกแอร์เวย์สมีลาวแอร์ไลน์นะฮะเขาพยายามทำให้คนเนี่ยเต็มลำแล้วเพื่อที่จะเดินทางไปที่นั้นๆได้ ซึ่งเกิดการเดินทางประมาณสัก 2-3 เที่ยวครับ ตอนนี้ก็คือไม่สามารถแล้วนะครับ ก็คงปิดแล้วฮะ 4 คือให้สืบต่อการกักกันสถานที่กักกันชั่วคราวให้มีการมาตรการที่ดีกว่าเก่า แล้วก็ หลายกว่าเดิม อันนี้ก็คืออาจจะเป็นเมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วก็คือสร้างมาตรการสถานที่กักกันชั่วคราวให้ดีขึ้น แล้วมีมาตรการที่เข้มขึ้นกว่าเดิม และดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะข้อ 5 เพิ่มสถานที่ยาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อรับใช้การป้องกันผู้ติดเชื้อโควิด -19 และให้คาดคะเนล่วงหน้า ให้เหมาะสมเพื่อรับมือเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน และก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขยายกว้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันครับ ก็คือของไทยเนี่ยก็เริ่มมีเต็นท์แล้วก็แพทย์สนามนะฮะที่ได้เตรียมตัวเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยของลาวเองเนี่ยก็ออกมาเตรียมการไว้ก่อนนะครับ เพิ่มยาเพิ่มอุปกรณ์เพื่อที่จะรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเอาไว้ล่วงหน้า 6. การเกี่ยวกับการรับเอาการช่วยเหลือ ยาวัคซีนจากประเทศเพื่อนมิตร และอิงการจัดตั้งสากลที่ได้เข้าร่วมกันมา แล้วเพื่อนำวัคซีนมาสักให้ประชาชนมาฉีดให้ประชาชนนะครับก่อนอื่นแม่นบรรดากลุ่มเป้าหมายส่งให้ได้ไวเท่าที่ไวได้ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันของท่านนายกของไทยนะครับที่พูดออกมาว่าต้องการจัดหาวัคซีนให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ สุ่มเสี่ยงให้ได้เร็วที่สุด 7 เพิ่ม 7 ให้ผมว่าน่าจะเป็นเพิ่มนะครับ ให้เพิ่มงบประมาณเพื่อสั่งยาวัคซีนอีกเพื่อให้ประชาชนลาวได้รับ การสักอย่างเหมาะสมในเวลาอันสมควร อันนี้ก็คือมาตรการเดียวกันนะครับ 8 คือเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติระยะห่างบ่สัมผัสในเวลาพบกัน อย่าสัมผัสในการพบกันนะฮะ อันนี้ก็คือมาตรการก็คือว่าในการพบกันในบางทีบางครั้งอาจจะจับมือกัน shake hand กันเนี่ยอย่าสัมผัสตัวกันครับ โดยการยกมือไหว้นะฮะแล้วก็ทักทายกัน อันนี้ก็คงเรียกร้องว่าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ 9 ให้ทุกคนใช้ผ้าอัดปากอัดดังในเวลาอยู่ในชุมชน ในเวลาออกจากเรือนไปมาอย่างเคร่งครัดนะฮะก็คือรณรงค์นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้หน้ากากอนามัยนะครับ เราอยู่รอดได้ก็เพราะหน้ากากอนามัยครับ จริงๆครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อคลิปที่แล้วผมได้บอกไปว่า ร้านกาแฟในต่างประเทศร้านหนึ่งนะครับ มีแขกไม่ใส่หน้ากากอนามัยทั้งหมดประมาณ 20กว่าคน แล้วก็พนักงานเนี่ย4คนใส่หน้ากากอนามัยเพราะถูกบังคับครับ กลับกลายเป็นว่ามีคนที่ติดเชื้อโรคคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในร้านนั้น ทั้งหมด 20 คนติดครับ อีก 4 คนที่ใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นพนักงานแล้วอยู่ในนั้นทั้งวันไม่ติดครับ อันนี้หน้ากากอนามัยเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ ข้อต่อไปนะฮะก็คือขอให้เรียกร้องให้บอกมีการจัดงานฉลองปีใหม่สากลที่จัดเป็นงานใหญ่ ขอให้ฉลองอยู่กับเรือนภายในครอบครัวของไผ่ลาว ซึ่งถือว่ามีความอบอุ่นกว่าและปลอดภัยกว่า นอกจากที่ข้าพเจ้าเสนอมานี่ทางคณะเฉพาะกิจจะมีการแนะนำมาตรการละเอียดของแต่ละระยะระยะ ขอให้ทุกคนติดตามและปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ทางการลาวเนี่ยได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าขอให้ยุติงานปีใหม่คอนเสิร์ตงานรื่นเริงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ยุติลงนะครับ แล้วก็ขอให้มีการฉลองปีใหม่อยู่ในครอบครัวอบอุ่นกว่า อันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ ขณะเดียวกันไทยเองเนี่ยทางด้านคอนเสิร์ตหรือว่าทางด้านร้องเพลงผมก็เชื่อว่าตรงนั้นไม่มีแล้วครับ แต่ว่าการจัดงานปีใหม่จะเกิดอะไรขึ้นรูปแบบไหนเนี่ยจะมีหรือไม่มีเนี่ยอีกวันสองวันเนี่ยก็จะรู้ครับ ยังไงซะผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ทั้งสองนายกเนี่ยออกมาประกาศนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักแล้วก็รับรู้ แต่ว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยตอนนี้ไทยและลาวเป็นยังไง เราจะต้องเข้มงวดยังไง มีวิธีปฏิบัติยังไง ก็เพื่อให้เราอะในแต่ละประเทศนั้นนะอยู่รอดและปลอดภัยนะฮะก็คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ พยายามกันเต็มที่ครับทุกคน